สวัสดีทุกคนครับ ผมอยู่กับเคสรุ่นใหม่ที่ NZXT ออกมาได้ไม่นาน ผมมีมาให้ดูทั้งหมด สอง สีเลยนะครับ ทั้งดำล้วน แล้วก็ขาวล้วน จริงๆเหมือนกันหมดเลยนะครับ เหมือนกันหมดทุกอย่าง วันนี้ผมจะเน้นให้ดูที่ตัวสีขาว เพราะด้วยโทนสีโทนแสงแล้ว น่าจะเห็นอะไรที่มันชัดเจนในสัดส่วนของมันตำแหน่งยึดติดต่างๆ กับสีขาวเนี่ยน่าจะเห็นง่ายกว่า ตัวนี้คือ NZXT H หก Flow สีขาวและสีดำครับ เอาภาพรวมของเคสตัวนี้ก่อนนะครับ H หก Flow เนี่ย feeling มันคล้ายๆอารมณ์เหมือนเคสตู้ปลา แต่ทีนี้ความเป็นตู้ปลาที่เราเคยเห็นเห็นกันมาหลายๆยี่ห้อหลายๆแบรนด์เนี่ยเขาจะตัดเหลี่ยมฝั่งนี้ถูกไหมครับ เขาจะตัดฝั่งนี้เป็น สี่สิบห้า องศา แต่กับ H หก ไม่ใช่ครับ H หก มันมาตัดฝั่งนี้ นี่อามองเหลี่ยมไหน เหลี่ยมนี้แล้วกัน น่าจะเห็นชัดเจน ตรงนี้ขอบคมเหลี่ยมเหมือนเดิม แต่มา สี่สิบห้า องศาที่ฝั่งนี้ และไม่รู้ว่ามองเห็นไหม จริงๆเขาใส่พัดลมมาให้เลยนะครับ ทั้งหมด สาม ตัว เดี๋ยวผมจะเปิดฝาให้เห็นนะ เอางี้ก่อน ภาพรวมของความเป็นเคสตู้ปลาที่ได้หลายคนเห็นปุ๊บ อ้อ แม่งทรงตู้ปลา คืออย่างแรกนะครับ ฝาฝั่งหลักเป็นกระจกแน่นอนอยู่แล้ว ฝาหน้าเป็นกระจก และมันมักจะไม่มีเสา หรือไม่มีขอบ ถึงมีขอบก็เป็นขอบที่เล็กมากๆ ทำให้รู้สึกว่า อ๋อ แม่งเป็นตู้ปลา แค่นั้นเอง ทีนี้ครับ H หก เป็นไซส์ mid tower ครับ เป็นไซส์กลางค่อนข้างไปทางเล็กเลยด้วยซ้ำนะ เป็น mid tower ที่ไซส์แบบกระทัดรัด ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้กว้างมาก ไม่ได้ยาวลึกมาก แล้วก็ไม่ได้สูงมาก ทีนี้ผมจะเปิดนะครับ เปิดเพื่อทำการประกอบ เปิดเพื่อทำการใส่อุปกรณ์นู่นนี่นั่นเข้าไป อย่างแรกที่ควรเปิดแล้วผมมองว่าเปิดแล้วง่ายที่สุด คือฝาด้านบน ฝาด้านบนข้างหลังนี่ มันจะมีตรงนี้ให้เราดันขึ้นง่ายๆนะครับ ดันแบบนี้เลย จะเป็นหัวบอล เป็นหมุดล็อก มีกิ๊บล็อกให้นะครับ ยกขึ้นมาแบบนี้ เสร็จปุ๊บ อย่างที่สองครับ อ่ะ หมุนทางนี้แล้วกัน ไอโซนที่มันตัด สี่สิบห้า องศาเอียงๆเฉียงๆเข้าไปนี่แหละ ดันออกมา เป็นหัวหมุด หัวบอลเหมือนกัน ถอดออกไป ทีนี้เห็นพัดลมแล้วนะครับ ว่าเขาให้มาทั้งหมด สาม ตัว ถ้าเป็นเคสรุ่นสีขาว จะได้พัดลมสีขาว ถ้าเป็นเคสสีดำ คุณก็จะได้พัดลมสีดำ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ถ้าเอาง่ายๆนะ ดำคือดำล้วน ขาวคือขาวล้วนนะครับ ทีนี้ อ่ะ ฝานี้ที่เป็นกระจก คลายน็อตหนึ่งตัว แล้วก็ประคองมันไว้นิดนึง แล้วก็ดันออกมา ยกออกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งด้านหลังที่เป็นฝาหลังหลังเครื่องหลังเคส ทำเหมือนกับฝากระจกก็แหละ คลายน็อต แล้วก็ดึงหรือดันออกมา มันจะเป็นเมช เป็นตะแกรง รูเล็กๆเลย มดเข้าได้ครับแต่พวกจิ้งจกพวกแมลงแมงแซบแมงสาบอะไรพวกนี้ ไม่น่าจะเข้าได้แต่ถามว่าฝุ่นเข้าได้ไหม เข้าได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ห้องใครบ้านใครจะฝุ่นเยอะฝุ่นน้อยอีกเรื่องหนึ่ง อ่ะโอเค ผมแก้นิดนึงนะครับแก้ต่างให้ตัวเองนิดนึง รุ่นที่ผมได้มาเนี่ยสีดำเนี่ยมันเป็น H หก Flow เฉยๆส่วนสีขาวที่ผมได้มาเป็น H หก Flow White อาร์ จี บี เพราะฉะนั้นพัดลมที่มากับสีขาวตัวนี้จะเป็นพัดลม อาร์ จี บี มีไฟสายก็จะยั่วเยี้ยรุงรังเยอะแยะแบบนี้แต่ไอ้คำว่า อาร์ จี บี ที่ให้พัดลมมีไฟมาเนี่ย ของ NZXT รุ่นเนี้ย ข้อดีอย่างนึงครับ มันจะไม่ใช่ พัดลมที่จะต้องพึ่งพากล่อง เป็นพัดลมที่ใช้หัวแบบนี้เลยครับ เอ อาร์ จี บี เขาต่อลิงก์มาให้กันแล้วโดยใช้สายลิงก์ ที่มากับเคสเลยไม่รู้ เอ็น แซด ให้แบบนี้กับเคสรุ่นไหนบ้างนะครับก็คือสาย อาร์ จี บี ของพัดลมเนี่ยเสียบเข้ากับสาย Y ตัวนี้ แล้วก็รวมกันไปเสียบลงที่เมนบอร์ดได้เลย ดีคือไม่ต้องต่อฮับแต่จุดด้อยหรือว่าจุดที่อาจจะต้องใช้ทักษะในการเก็บสายถ้าเกิดคนชอบให้สายโล่งๆนะครับก็ต้องเก็บสายให้มัน เรียบร้อยนิดนึงแต่ถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสนะผมพูดตามตรงนะพื้นที่หลังเคสตัวเนี้ย ค่อนข้างลึกค่อนข้างกว้างคุณยัดไปเถอะอย่าให้มันไป หักไปพับไปงอจนมากจนเกินไปก็พอแล้วเอาให้ใช้ได้ก็พอไม่ต้องซีเรียสมาก ในส่วนของฝาหน้านะครับ กระจกบานนี้คุณสามารถถอดออกได้แต่ต้องใช้วิธีการที่ว่าขันน็อต นี่ครับมันจะมีสกรูทั้งหมดสามตัวหนึ่ง สอง สามเท่าที่ผมเห็นนะ ถอดสามตัวนี้น่าจะยกขึ้นได้เลย นะครับหรือมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นไหม ไม่ใช่แค่สามว่ะมีฝั่งนี้ด้วยอีกหนึ่งครับนี่ ตรงนี้อีกหนึ่งทั้งหมดเป็นสี่ ก็น่าจะยกบานกระจกนี้ขึ้นได้เลยหรือข้างล่างมีอีก ข้างล่าง ข้างล่างเหมือนจะมีอีกสามตัวเหมือนอาจจะต้องขันด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะครับเพราะไม่ได้ถอดให้ดู โอเคมาดู มิติข้างในกันบ้าง ตัวเคสอย่างที่บอกไปในตอนต้นว่ามันคือ mid tower mid tower คือใส่เคสตั้งแต่ไซส์ เอ ที เอ็กซ์ ลงไปได้ทั้งหมด เอ ที เอ็กซ์ ปกติได้ครับ M Micro ได้อยู่แล้วหรือจะลงไปเล็กเลย Mini ไอ ที เอ็กซ์ ก็ได้แต่ถ้าจะให้สัดส่วน ให้มันได้ fitment ตำแหน่งสวยๆลงตัวก็ควรจะต้องเป็นบอร์ดที่เป็น เอ ที เอ็กซ์ แบบปกติ ถ้าถามว่าใส่ E ได้ไหมเอาตรงๆนะครับถ้าเป็น E แล้ว expansion slot ไม่เกินเจ็ดใส่ได้แต่มันจะยื่นเลยขอบตรงนี้ ไปอีกประมาณสักหนึ่งนิ้ว ซึ่งความสวยงามมันหายแน่ๆแล้วการยืดสายออกมาที่เป็นยี่สิบสี่พินโค้งมาเพื่อเสียบลงที่เมนบอร์ด จะอยู่ในตำแหน่งที่ผิดเพี้ยนไปหมด แล้วมันก็จะทำให้บัง ไอ้พัดลมสามตัวนี้ที่มันให้มาด้วย ไม่แนะนำอย่างยิ่งถ้าจะใช้บอร์ด E เอ ที เอ็กซ์ ไปหาเคสใหญ่เลยดีกว่า แต่จริงๆก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่เพราะบอร์ด E ยุคสมัยนี้แทบจะไม่เห็นแหละ ตัวเลือกน้อยนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเป็นบอร์ดใหญ่รุ่นท็อป ไม่ค่อยจำเป็นหรือว่าแบรนด์ไม่ค่อยจะทำเป็นไซส์ E มาแล้วจะทำเป็นไซส์ เอ ที เอ็กซ์ ปกติมาฉะนั้นไม่ไม่ต้องคิดมากครับไม่ต้องกังวล ตำแหน่งด้านล่างที่พื้นครับนี่ครับ เขาเว้าหลบมาให้ นะครับเว้าหลบมาให้ ในการหย่อนพัดลมลงไป พัดลมที่สามารถติดตั้งได้สำหรับหลุมด้านล่างนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ สองตัว เพื่อทำการดูดเอาลมใต้เคสเอาลมใต้เครื่องขึ้นมา ถามว่ามีฟิลเตอร์อะไรไหมไม่มีครับแต่ จะเป็นตะแกรง คล้ายๆกับตะแกรงฝาหลังที่ผมบอก นะฮะมันจะเป็นรูเล็กๆๆๆมดเข้าได้แต่แมลงเข้าไม่ได้และฝุ่นเข้าได้ พื้นเคสยกค่อนข้างสูงนะครับราวๆหนึ่งนิ้วเพราะฉะนั้นพื้นที่ให้อากาศเย็นเข้าไปใต้เคส น่าจะเหลือๆสบายๆถัดมาชุดน้ำ ตำแหน่งของชุดน้ำที่เขาเตรียมมาให้หรือว่าควร เหมาะสมในการติดตั้งมีตำแหน่งเดียวครับ คือด้านบนเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ สามร้อยหกสิบ ได้หมดหรือจะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ สองร้อยแปดสิบก็ได้เหมือนกัน เน้นหลักๆคือใหญ่สุดยาวสุดแค่สามร้อยหกสิบ นะครับทีนี้ ในการที่จะเอาหัว สาย ของชุดน้ำไว้หน้าไว้หลังต้องดูตำแหน่งของชุดน้ำนั้นๆอีกทีนึงด้วย หรือความยาวของสายชุดน้ำนั้นๆอีกทีนึงด้วยว่าถ้าเกิดเอาหัวสายลงจากหม้อน้ำไว้หลัง มันจะโค้งมาท่าไหนสายยาวเกินไปหรือเปล่าหรือถ้าเอาสายไว้หน้าห้อยลงมา แล้วชุดน้ำสายมันจะ ท่อยางมันจะมาถึงบล็อกหรือเปล่ามันจะตึงเกินไปหรือเปล่าก็ต้องดูที่ว่าชุดน้ำนั้นๆยี่ห้อนั้นๆด้วยนะครับว่าสายความยาวของท่อน้ำมันได้ขนาดไหนทีนี้ด้านหลังด้านหน้ามีอีกไหม ด้านหน้าไม่น่ามีอะไรแล้ว นะครับ expansion slot ตรงนี้เจ็ดนะครับก็คือตามมาตรฐานสเปคของบอร์ด เอ ที เอ็กซ์ ปกติทั่วไปเลย ด้านหลังครับ ดูเหลี่ยมนี้ นะครับ ความลึกเข้าไปเนี่ย ก็คือความหนาของ power supply เลยเพราะฉะนั้นที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะว่า สายถึงมันจะเยอะมันก็สามารถที่จะซุกสามารถที่จะเก็บเข้าไปในพื้นที่ที่โล่งๆได้อยู่แต่ถามว่ารัดเก็บตรงนั้นตรงนี้ให้มันเป็นท่อให้มันเรียงสวยๆได้ไหมได้ครับมีตีนตุ๊กแกมาให้อยู่ในบางตำแหน่ง power supply ติดอยู่ตรงนี้ วางอยู่ตรงนี้เลย นี่ ได้ตำแหน่งเดียวเลยนะฮะสำหรับ power supply ก็คือท่อนนี้ ตรงนี้เท่านั้นลูกยาวลูกสั้นได้ทั้งหมดและมีบ่า รับน้ำหนักเป็นแผ่นเหล็ก เผื่อ power ลูกหนักๆก็วางตรงนี้ได้เลยไม่ต้องกังวล นะครับอุปกรณ์ด้านล่าง หัวสายต่างๆแม่ สายพัดลมแม่ง ยาวจริง <laughs> ยาวแค่ไหนเดี๋ยวขอดึงดูหน่อยดิ เดี๋ยวหมุนกลับไปให้ดู ว่ามันยาวจริง นี่ครับ ลากมันออกมา ค่อนข้างยั่วเยี้ย เขาแบ่งออกเป็นสองชุดนะฮะ แบ่งออกเป็นสองชุด ชุดแรกก็จะเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม เสียบลงสี่ pin ของเมนบอร์ดไฟเลี้ยงให้พัดลมหมุน ก็มีสาย Y มาแบบนี้เลยยกเซต ชุดที่สองก็จะเป็นสาย อาร์ จี บี ที่ผมบอก สาย อาร์ จี บี เนี่ยค่อนข้างยาว ยาวแบบยาวอาจจะยาวเกินเบอร์ไปด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ไปเสียบต่อลงเมนบอร์ด ส่วนสาย ไอ โอ แหมจริงๆแล้วนะ เคสเป็นสีขาวโพลนแบบนี้สาย ไอ โอ หน้าเป็นสีขาวหน่อยไหมอ่ะ แต่เขาให้เป็นสายสีดำมานะครับ ก็จะเป็น Type C นี่นะครับ แล้วก็ สามจุดศูนย์ แล้วก็ เอช ดี Audio ส่วนสายนี้ สายนี้คือ Front Panel Front Panel เนี่ยหลังๆวันนี้เคสหลายๆยี่ห้อ ให้หัวแบบนี้มาเลย เป็นหัวใหญ่หัวเต็มเสียบทีเดียวจบ ไม่ต้องมานั่งไล่เสียบทีละหนึ่งเส้นหรือหนึ่งคู่แล้ว ดีครับ นั่นก็หมายความว่า มึงทำอย่างนี้ได้ตั้งนานแล้ว ทำไมมึงไม่ทำมา เพราะมันจริงๆมันคือหัวเดียวกับ เอช ดี Audio นะ มันคือหัวเดียวกับ เอช ดี Audio นะครับ มันไม่ได้ยากเลย ถ้าทำมาตั้งแต่ เอ้ยไม่ใช่โทษที มันเป็นหัวคล้ายๆกับ เอช ดี Audio แล้วมันจะไปเป็น feeling เดียวกับไอตัว internal ยู เอส บี สองจุดศูนย์ อ่าทำมาได้ตั้งนานแล้ว แต่ทำไมเพิ่งทำก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าทำมาแล้วในหลาย ๆ ยี่ห้อ รวมถึง เอ็น แซด นี้ด้วย ไอ โอ ด้านหน้านะครับ สวิตช์ต่างๆ การเชื่อมต่อ สวิตช์เปิดปิด ไม่มีรีเซ็ตนะครับ เคสรุ่นนี้ไม่มีรีเซ็ต สามจุดศูนย์ สอง ช่อง แล้วก็ Type C ครับ แล้วก็ สามจุดห้า เป็นแจ็ค combo ไมค์และหูฟัง ทำไมถึงไม่มีรีเซ็ต ผมเห็นหลาย ๆ เครื่องหลาย ๆ เคส มักจะถอดปุ่มหรือว่าสวิตช์รีเซ็ตออกไปแล้ว เพราะเครื่องมันไม่ได้ค้าง มันไม่ได้ hang มันไม่ได้แบบเออแดกเหมือนเมื่อก่อน ยุคสมัยก่อนแบบบ่อย ๆ แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดเราจะ force shutdown หรือว่าต้องการที่จะเปิดปิดเครื่องแบบฝืนปิดเนี่ย คุณกดสวิตช์ on off ค้างไว้ครับสักประมาณ สาม วิหรือ ห้า วิ แล้วเครื่องจะดับเอง แล้วให้กดเปิดใหม่ แต่อย่าทำบ่อยนะครับ ในกรณีที่จะ force shutdown จริงมีไม่กี่อย่างครับ คือเครื่องค้างแบบค้างไปเลย ค้างเป็นนาที สอง นาที สาม นาทีอย่างเงี้ย คุณกด force shutdown สาม วิ ห้า วิได้เลย หรือในกรณีที่ฟ้านะครับ จอฟ้าโดยที่ไม่ยอม reboot หรือไม่ยอม restart ตัวเอง คุณก็มา force shutdown ได้เลย force เสร็จปุ๊บ ปิด power supply สักทีนึงก็ดีครับ แล้วปล่อยทิ้งไว้สัก สิบ วิ ยี่สิบ วิให้ไฟ ห้า โวลต์ standby มันไหลออกจากเมนบอร์ดให้หมด แล้วค่อยกดเปิด power supply แล้วกดเปิดเครื่องอีกทีหนึ่ง แนะนำแบบนี้นะครับสำหรับวิธีการ force ตำแหน่งในการติดตั้งฮาร์ดดิสก์นี่นะครับ มันจะมี tray อ่ะเดี๋ยวผมใส่เข้าที่เดิมก่อนนี่ ก็คืออยู่ใต้ power supply เราขันน็อตตัวนี้ออก แล้วก็ยกขึ้น ตึ๊ก ขยับนิดนึง แล้วก็เอามันออกมา เท่ากับว่าเราจะได้ตำแหน่งของ tray หรือว่าถาดใส่ฮาร์ดดิสก์ บวกกล่องอันนี้ นี่นะผมเปิดให้ดูนะฮะ กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องที่ใส่อุปกรณ์ต่างๆนานามาให้เรา หมับเข้าให้อ่ะดู tray ฮาร์ดดิสก์ก่อน tray ฮาร์ดดิสก์ครับ หนึ่งลูกคุณสอดเข้าไปได้เลยแล้วคุณก็ยึดด้านข้าง นะครับกับข้างบน คุณจะใส่ สองจุดห้า ได้อีกสองลูก ใส่เสร็จปุ๊บคุณก็เอากลับเข้าไปที่เดิม อยู่ตำแหน่งเดิมได้เลยหรือถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้ฮาร์ดดิสก์ใครไม่ได้ใช้ สองจุดห้า คุณถอดแล้วคุณเก็บไว้ เพื่อให้ ด้านหลังตรงนี้มีพื้นที่โล่งมากขึ้นแล้วคุณจะเก็บสายคุณจะเอาสายไปหมกไปอัดอะไรไว้ด้านหลังใต้ power supply นี้ก็ย่อมได้ นะครับทีนี้กล่องอุปกรณ์ ขอชมหน่อยว่ามีอะไรให้มาบ้าง สาย cable tie ประมาณสัก แปดเส้นเก้าเส้นสิบเส้น ชุดน็อตทั้งหมดนะครับ เป็นสีดำล้วนทั้งหมด น็อตยึดบอร์ดน็อตยึด เอส เอส ดี น็อตยึดฮาร์ดดิสก์เอ้ย packing ดีเว้ยรอบนี้ เออ packing ดีใช้ได้ใช้ได้เป็นสีดำทั้งหมดนะครับน็อตที่ให้มา อ่าทีนี้ผมอาจจะลืมพูดไปอีกหนึ่งอย่างครับคือพัดลมด้านหลังของตัวเคสที่สามารถใส่ได้ เหลี่ยมนี้ นี่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบมิล หนึ่งตัวเท่านั้น แต่ยังดีนิดนึงตรงที่มันเป็นร่อง คุณสามารถสไลด์ขยับตำแหน่งของพัดลมให้สูงหรือต่ำ เพื่ออะไรรู้ไหมครับ เวลาเราใส่เมนบอร์ดเข้าไปเมนบอร์ดหลายๆรุ่นมักจะมี cover ที่ back ไอ โอ ตรงนี้ และไอ้ cover back ไอ โอ ตรงเนี้ย มันไม่ค่อยจะ balance กับระยะของพัดลมด้านหลังหรอกถ้าเกิดมัน fix แต่ถ้าเกิดว่าพัดลมมันขยับขึ้นลงได้ เราสามารถ ขยับ fitment หรือว่าตำแหน่งของพัดลมเนี้ย ให้มันไปสอดรับกับตำแหน่งของ back ไอ โอ ตรงนี้เพื่อให้มันสวยมากขึ้นเวลามองเข้ามา หรือพัดลมด้านหลังจะไม่ใส่ก็ได้ นะครับในกรณีที่ไม่อยากใส่พัดลมด้านหลังให้โล่งๆนะครับผมแนะนำว่าให้ใส่พัดลมด้านล่าง ดูดเอาลมเย็นขึ้นมาจากใต้เคส สองตัวที่เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับสองตัว และข้างบนคุณจะใส่พัดลมหรือใส่หม้อน้ำเพื่อดูดออก ก็ได้ ซึ่งเราอย่าลืมว่า เคสตัวนี้ให้พัดลมมาแล้วทั้งหมดสามตัว เป็นพัดลมแบบ ดูดเอาลมเข้า นะดูดเอาลมเข้าจากฝั่งด้านหลังเครื่องเยื้องๆหน่อย แล้วก็ลมจะพุ่งเข้ามา ปะทะหลายอย่างนะครับมันก็จะวนหลายๆวนมาเจอหน้าการ์ดวนมาถึงหน้าบล็อก ซี พี ยู วนมาเจอแรมด้วยนะครับก็มันจะวนอยู่ในนี้นะแล้วก็เอาลมร้อนออกไปเพราะฉะนั้นจะติดตั้งพัดลมตำแหน่งอะไรยังไงดูให้ดี พื้นด้านล่าง นี่ครับอย่างที่ผมบอกไม่มีฟิลเตอร์ไม่มีฟิลเตอร์เลยแต่ feet ค่อนข้างใหญ่ กว้าง feet ก็คือไอ้เสามันนี่แหละ ส้นตีนนี่แหละ นะครับส้นตีนเคสนี่แหละมียางกันลื่นและตำแหน่งนี้ ยาว รับน้ำหนักตัวเคสไม่ให้มันงอกแงกได้ด้วยไหนลองโยกดีวะ เฮ้ยถือว่าโอเค แข็งแรง ไอ้ที่มันโยกนี่มันเป็นมันโยกเพราะไม้ผมนะครับไม้ผมมันไม่แข็งแรงมันใช้มานานแล้ว เฮ้ยโอเคเลย ใช้ได้แน่นหนานี่ขนาดถอดฝาออกไปหมดแล้วนะ ประมาณนี้ทีนี้ผมเปิดให้ดูตัวสีดำซึ่งตัวสีดำเนี่ยนะครับ ดำทุกมิติแต่ผมจะให้ดูช่วงพัดลมมัน เหมือนเดิมครับเปิดฝาบน ยกขึ้นเป็นหมุดเหมือนกันทุกอย่าง ดำมันจะเป็นดำที่แบบ ดำที่จริงใจอะ ดำแม่งทุกอย่างจริง ทั้งฝาบนฝานอกฝาในฝาหลังดำหมด และอย่างที่บอกตัวนี้คือ Flow Black ไม่มีไฟไม่มี อาร์ จี บี พัดลมที่คุณได้จะเป็นดำล้วนทั้งหมดขออนุญาตลองเปิดให้เทียบ ไม่ใช่เปิดให้เทียบเปิดเทียบให้ดู ให้เห็น ว่า ชุดสาย ของเคสรุ่นที่ไม่มีไฟ สายจะน้อยแบบนี้ แต่พอเป็น รุ่นที่มีไฟ สายจะเยอะแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจครับถ้าคุณอยากได้ไฟ คุณอยากได้ความอลังการจากแสงสี พัดลมหรืออุปกรณ์ต่างๆสายมักจะเยอะกว่าแบบที่ไม่มีไฟอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา แอบบอกนิดนึงก็แล้วกัน ให้กล้องลองซูมเข้ามานะ ว่า โทนสีหรือว่า ผิวสัมผัสของเคสรุ่นที่เป็นสีดำเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันได้ feel แบบ เหมือนยิง powder เหมือนพ่นอ่ามันทำ powder มันจะไม่เงาครับ มันจะไม่เงามันจะไม่ใช่ดำเงาแล้วมันจะไม่ใช่ดำมันๆ feel มันจะเหมือนขรุขระขรุขระนิดๆจับไปเนี่ย feel สากๆ พอมองเห็นเนาะ ไม่รู้แหละมันจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ผมบอกได้ว่ามันจะประมาณนี้ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ สีขาว เอาฝาเดียวกันเลย เอาฝาใกล้เคียงกันแล้วกัน สีขาวเนี่ย จริงๆแล้วมันคือผิวเดียวกันกับสีดำนี่ครับที่ไม่มันไม่เงาแต่ทำไมรู้สึกมันไม่ได้ feel สากๆเหมือนสีดำ ก็อาจจะเป็นเพราะด้วยความเป็นสีขาวเนื้อสี มันอาจจะแบบดูไม่ดิบเถื่อนเท่าสีดำแต่ feel คล้ายๆกัน ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน อ่า ราคาไปหากันเอาเองครับ เพราะผมไม่รู้ว่า วันที่ปล่อยคลิปเนี่ยมันจะบวกมันจะลบมันจะขึ้นมันจะลงมากน้อยแค่ไหนเอาเป็นว่าเอาชื่อรุ่นไป search นะครับ NZXT H หก Flow จะมีทั้งตัวที่เป็น Flow เฉยๆกับตัวที่เป็น Flow แล้วก็ อาร์ จี บี มีทั้งสีดำและสีขาว ลองดูตัวแทนนำเข้ามาจัดจำหน่ายบ้านเราจริงจังแบบถาวร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ARC เอส เอ็น ที Resources ฝากเอาไว้ด้วย จนกว่าจะพบกันใหม่ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ครับ ถ้าสงสัยอะไรตรงไหน drop ไว้ในคอมเมนต์ถ้าผมเห็นว่าเออเฮ้ยคำถามนี้หาคำตอบที่อื่นไม่ได้ผมจะเข้าไป reply ตอบให้ แล้วก็ฝากร้านด้วยแล้วกันนะครับ Commix Store ครับพหลเจ็ดสิบสอง ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ